จังหวัดหนองคาย พ่อค้าแม่ค้าโอด ราคาผักแพงต่อเนื่อง พ่อค้าแม่ค้าหนองคายโอด ราคาผักแพงต่อเนื่อง ผักชีและขึ้นฉ่าย กิโลกรัมละ สามร้อย บาท เหตุหลายจังหวัดน้ำท่วม และซ้ำน้ำมันแพงกระทบขนส่ง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตลาดโพชัย ซึ่งเป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดหนองคาย ขณะนี้ผักหลายชนิดเริ่มปรับราคาสูงขึ้น เนื่องจากแหล่งปลูกผักในภาคกลาง หลายจังหวัดน้ำท่วมและฝนตก ส่งผลให้ปริมาณผักที่ส่งต่างจังหวัดเริ่มลดน้อยลง มีแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้รับผลกระทบจากค่าขนส่งที่ปรับราคาสูงขึ้นจากราคาน้ำมัน จากการสำรวจตลาดผักที่ตลาดโพชัย ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พบว่า ราคาผักชีกิโลกรัมละ สามร้อย บาท ขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ สามร้อย บาท เช่นเดียวกับผักอีกหลายชนิดที่ปรับราคาสูงขึ้น เช่น ต้นหอม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผักกาดหอม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มะเขือเทศกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดขาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท กะหล่ำปลีกิโลละ ห้าสิบ บาท พริกกิโลละ หนึ่งร้อย บาท และกระเทียม หนึ่งร้อย บาท เป็นต้น นางมากเตนากุล แม่ค้าขายผักตลาดโพชัย และนางกุ๊กพรหมรินทร์ แม่ค้ารับซื้อผักสดที่ทั้งขายปลีกและขายส่ง เปิดเผยว่า
ปีนี้น้ำท่วม แล้วก็น้ำมันก็แพงขึ้นอีกมันก็ได้ต้นทุนมันหลาย
ผักอีหยังแพงกับหมู่ครับแม่
นี่ละหอม
อีหยังครับ
ซี่หอมนี่ละมันแพงกว่าหมู่น่ะ
โลอะไรครับ
โลหนึ่งเฮาต้นทุนมันสองร้อยหกสิบบาทแล้วเฮาก็ขายสองร้อยแปดสิบ
ถึงเท่าไหร่ครับ
ค่าน้ำมันน้ำแดงค่าแห้งเฮาแด
ประมาณสามสี่ร้อยว่าละอ๋อ
บ่บ่บาทนั้นเฮาก็กำไรเฮาก็กำไรยี่สิบบาท
อ๋อประมาณสามร้อยนะ อ๋อสามร้อยประมาณสามร้อยนะครับ
จ้าจ้า
น้ำมันท่วม น้ำท่วม ที่ทำที่ทำไอ้เกษตรมันก็ราคาก็ต้องแพง
แต่ ส่วนมากผักอะไรแพงครับ
แพงทุกชนิด
อ๋อ
ตั้งแต่ผักอีตูขึ้นไป
อ๋อครับ
ยอดละบาท
แต่ลูกค้าต้องมาซื้อกันมาครับถึงไหน
ซื้อเก้าห่อกินทุกมื้อ
อ๋อ
จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน